สวัสดีจ้าพี่น้อง ภูข้าวนาด้วงจ้า วิวดีขนาด มองเห็นภูเขาหมดเลยจ้ะพี่น้อง โอ้ยมีแต่ภูเขา มีแต่ป่าเห็ดทั้งนั้นจ้า จุดชมวิวภูเขานาด้วงเลยจ้ะพี่น้อง พิกัดมื้อนี้ มาเก็บเห็ดคือเก่าแหละจ้า มาเก็บในสวนลูกชาติจ้ะพี่น้อง ไปแล้วจ้ามาถ่ายวิวให้เบิ่ง